สวัสดีค่ะ คลิปนี้ช่องนิกเกิ้ลพาทัวร์ก็จะพามาชมความตระการตากับสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติในจังหวัดราชบุรี นั่นก็คือถ้ำเขาบิน ถ้ำเขาบินอยู่ห่างจากตัวเมืองราชบุรีประมาณ 20 กิโลเมตร โดยใช้เส้นทางหลวงหมายเลข 3087 สายราชบุรีจอมบึง ก็จะมีป้ายบอกทางไปจนถึงถ้ำอย่างชัดเจนค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ถ้ำเขาบินจังหวัดราชบุรี
บรรยากาศบริเวณลานจอดรถไปจนถึงหน้าปากถ้ำเนี่ยก็ร่มรื่น เย็นสบายเลย มีสินค้ามาขายและของฝากมากมายค่ะทุกคน
ทุกคนเดี๋ยวลองไปดูด้านในกันนะคะ ว่าเป็นอะไรเขาเขียนไว้ว่า เด็กเลี้ยงแกะไปเลยค่ะ
โอ้โห แกะเยอะแยะเลยนะครับ มาลองฮีฮี แพะมาลองแบะแบะทั้งมาทั้งแพะมาลอง
หลังจากที่เราดูแกะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเข้าถ้ำเขาบินกันเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นทางเข้า ปากถ้ำใช่ไหมคะเนี่ยถ้ำเขาบินจังหวัดราชบุรีค่ะ เดี๋ยวเราต้องซื้อบัตรเข้าก่อนนะคะ ผู้ใหญ่ใน20 บาทเด็ก 10 บาทค่ะทุกคน ตรงนี้ค่ะเป็นจุดจำหน่ายบัตรนะคะ
ถ้ำเขาบินก็จะเปิดให้ชมตอนเวลา 8 นาฬิกา ถึง 16 นาฬิกาทุกวันเลยนะครับ
นี่ก็เป็นปากถ้ำนะคะทุกคนด้านในเนี่ยก็จะมีหินงอกหินย้อยเสาหินสวยๆเต็มเลยค่ะ นี่ก็จะมีป้ายบอกนะคะว่าระวังลื่นด้วยค่ะ
Okay.
ตรงนี้ก็เป็นบันไดทางเข้าถ้ำแล้วครับ ตามนิกเกิลมาเลยนะครับ
นี่ทุกคน ปากทางเข้านะคะ ไปดิเกิลไปเลยครับ
ตอนเดินเข้าถ้ำก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ
ด้านในก็จะมีไฟด้วยนะทุกคน
ภายในถ้ำกว้างมากเลยนะครับ
ใช่เลยครับนิกเกิลเพราะว่าเนื้อที่ภายในถ้ำเนี่ยประมาณ 5 ไร่ ทุกคนที่มาเที่ยวชมที่นี่เนี่ยก็จะเห็นความงามของหินงอก หินย้อย เสาหิน และหลอดหินย้อยที่เกิดขึ้นมาใหม่ได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ เห็นไหมคะ ภายในเนี่ยก็จะมีแสงไฟประดับตามจุดต่างๆเลยค่ะทุกคนเพื่อเพิ่มมิติและความสวยงามให้กับบรรยากาศภายในถ้ำนะคะทุกคน แต่ว่าพอเข้ามาสักพักนึงเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า อากาศภายในถ้ำเนี่ยเบาบางมากเลยค่ะทุกคน และก็ค่อนข้างร้อนอบอ้าวแต่ก็ยังดีนะคะที่ยังมีพัดลมตั้งไว้ตามจุดต่างๆคลายร้อนได้บ้างค่ะ เรามาดูนะคะทำไมถึงชื่อว่าเขาบิน ตามที่เขาเล่ามาในสมัยก่อนเนี่ยมีพ่อค้าชาวจีนแล่นเรือสำเภาผ่านมาค่ะแล้วเรือเนี่ยก็เกิดชนหัวเขาด้านหนึ่งทำให้เนี่ยบินไปก็เลยเรียกว่าเขาบินที่เพี้ยนมาจากเขาบินนั่นเองค่ะ แต่บ้างก็ว่ามาจากภายในถ้ำเนี่ยมีลักษณะเป็นหินย้อยสีขาวมน ยื่นออกมาเหมือนกับนกเขาอะค่ะกำลังกระพือปีกเหมือนกำลังจะบินจึงได้ชื่อว่าเขาบินค่ะ เที่ยวชมถ้ำเขาบินเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงค่ะ ในการเดินชมเนี่ยก็จะเดินตามทางนะคะโดยเส้นทางเดินในถ้ำเนี่ย ก็จะมีเส้นทางเดินเป็นวงกลมค่ะเดินวนจากโถงที่1จนมาบรรจบกันครบทั้ง8โถงค่ะ ซึ่ง ในถ้ำเขาบินนะคะก็จะแบ่งออกเป็น8ห้องใหญ่หรือ8ห้องโถงอะค่ะซึ่งแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีชื่อที่เรียกขานเนี่ย ตามลักษณะหินงอกหินย้อยที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามนะคะด้วยความกว้างใหญ่ของโถงถ้ำ และความน่าตื่นเต้นตื่นใจกับความงามที่มีเอกลักษณ์แตกต่างกันของหินงอกหินย้อยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติที่สะสมมานาน ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ไม่ควรพลาดเลยเมื่อมีโอกาสมาที่เมืองราชบุรีค่ะทุกคน
สำหรับการพาชมถ้ำเขาบินจังหวัดราชบุรีในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะทุกคนพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย